สวัสดีครับ กลับมาเจออีกครั้งกับ EasyEasy6395 นะครับ เหมือนเคย วันนี้มีของมารีวิวอีกแล้ว นี่ นะผมเลี้ยงแมวเลี้ยงหมาไงมันก็ต้องประมาณนี้ก็ต้องมีการ grooming ตัดขนนะครับ ซึ่งก็นี่ก็คือ Pet Grooming Hair Clipper ZAP 243 ผมได้มาในราคาที่โคตรถูก 190 บาท ไม่รู้ซื้อแพงทำไม เคยซื้อแบบเป็นพันมาเลยแต่ว่ามันใช้ดีไหมมันใช้ดีนะ แต่ก็นั่นแหละ สุดท้ายแล้วผมว่าถูกๆก็ดีนี่นะครับ เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นผมเคยรีวิวไปแล้วไอตัวเครื่องปัตตาเลี่ยนตัดขนหมาขนแมวนะก่อนหน้านั้นเป็น USB ตัวนี้เป็น USB เหมือนกันครับเป็น USB เหมือนกันแต่มีเหตุผลที่ผมซื้อทำไมผมซื้ออันนี้ ผมให้ดูแล้วกันว่าข้างในมีอะไรนะนี่ ก็มีคู่มือซึ่ง ก็สักหน่อยนะอ่านสักหน่อยจะได้เข้าใจว่ามันทำอะไรได้บ้างสำหรับคู่มือตัวนี้อย่างน้อยที่สุดก็รู้ครับว่ามันแกะไอตัวใบมีดออกมายังไง ตัวนี้จะดีหน่อยตรงที่มันปรับในเรื่องของระยะของตัวใบมีดได้ นะครับเดี๋ยวให้ดูครับว่ามีอะไรเนี่ยมีชุดรองหวีนี่มีรองหวีด้วยนะครับไม่ธรรมดาไหมอะรองหวีให้มาเบอร์อะไรบ้างวะ เบอร์3เบอร์6เบอร์9เบอร์12แล้วก็ นี่ นะครับตัวแปรงปัดขนเครื่องบินมาอีกแล้ว ขอโทษด้วยนะครับ control ไม่ได้จริงๆแล้วก็ให้นี่น้ำมัน ผมเองก็เป็นน้ำมันจักรนั่นแหละนะครับ แล้วก็ให้หัวชาร์จนี่ หัวชาร์จเข้ากับ USB Type A นะแล้วอีกด้านนึงจะเป็นแบบนี้เป็นหัวจุกแบบนี้นะครับซึ่งไม่ใช่เป็นหัวแบบ Micro USB อะไรทั้งนั้น นะครับก็คือเสียบเข้าไปประมาณนี้นี่ก็เหมือนกับตัวก่อนที่ผมเคยรีวิวให้ดูนั่นแหละนะครับก็ประมาณนี้เสียบเข้าไป แล้วก็ชาร์จ USB ได้ปกตินะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถามว่าทำไมผมถึงซื้อต้องบอกก่อนว่ามันมีรายละเอียดอยู่ข้างในนะเดี๋ยวจะให้ดูอันนี้ให้ดูโดยรอบก่อน นี่หน้าตาเนี่ยเป็นน้องหมาน่ารักเลยนะแล้วก็ปัตตาเลี่ยนเดี๋ยวนี้นี่ใบมีดเป็นเซรามิกหมดแล้ว นะครับเป็นเซรามิกเวลาจะถอดของพวกปัตตาเลี่ยนในลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นลักษณะดันออกเนี่ยดันตรงนี้ออกดันขึ้นไปเลย เนี่ยก็จะออกมาแบบนี้ข้างในก็เป็นลูกเบี้ยวมอเตอร์ธรรมดาเห็นไหมเวลาใส่เนี่ยก็ใส่เข้าไป ในร่องมันปกติอย่างเงี้ยให้มันตรงแล้วเราก็กดล็อกเข้าไปปกติก็ใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยว ล็อกก่อน รีบทำนะเดี๋ยวพังนะยังไม่ทันได้ใช้เลยอะไรประมาณนี้ล็อกเข้าไปแล้ว ทดสอบโอเคได้ แล้วก็ตรงนี้ข้อดีคืออะไรครับ เหมือนปัตตาเลี่ยนแพงเลยนะคือปรับหัวใบมีดได้นะครับสังเกตดูนะตัว ใบมีดมันจะสไลด์ขึ้นสไลด์ลงเห็นไหมเพื่อทำการตัดนะครับซึ่งเราเลือกได้ครับถ้าตรงนี้เป็นระยะ2มิลลิเมตรนะใบมีดมันจะถอยลงมาข้างล่างนะครับแต่ถ้าเราเลือกไปได้เนี่ยเป็นระยะเท่าไหร่ 1.4 0.8 เนี่ยใบมีดมันจะขยับขึ้นมาข้างบน เพราะฉะนั้นน้องหมาน้องแมวเราก็จะตัดขนแบบก็แล้วแต่เราที่จะเลือกเราก็สามารถจะไปสวมไอ้ตัวหวีเนี่ยตัวรองหวีเนี่ย เข้าไปได้ว่าอยากได้ ไซส์ไหนนี่รองหวีเห็นไหม แต่บ้านผมไม่บอกเลยไม่มีไซส์ไหนทั้งนั้นเนี่ย skinhead skinhead อ่ะทีนี้จุด peak ของมันคืออะไรเดี๋ยวผมไปดูสวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงนี้นะ สวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงนี้แล้วก็มีไฟบอกนะครับว่า แบตเตอรี่เท่าไหร่เขียวหรือเปล่านะ จุดพีคอยู่ตรงนี้ผมไม่เคยเจอแบตเตอรี่ตัวไหนที่เป็นแบบนี้คือมันมีแบตเตอรี่ที่ถอดออกเปลี่ยนได้เวลามันเสื่อมเราก็ถอดเปลี่ยนได้เลยซึ่งแบตเตอรี่ตัวนี้กลายเป็น 18650 ดูดิ โคตรเจ๋งอะนี่ ความจุมิลลิแอมร้านแจ้งว่า 1,200 มิลลิแอมเนี่ยผมก็ตอบไม่ได้ว่าจริงๆแล้วมันเท่าไหร่นะเพราะว่าเอาไปชาร์จมาเมื่อกี้นี้ก็มันจ่ายไฟเข้าไปประมาณเครื่องชาร์จผมมันฟ้องอยู่ประมาณสัก 400-500 มิลลิแอมเพราะว่ามันมีประจุไฟอยู่นี้นี่อยู่แล้วมันก็เลยยังตอบไม่ได้ว่าจริงๆแล้วกี่มิลลิแอมกันแน่ นะครับแต่ข้อดีคืออะไร 18650 เนี่ยเราซื้อเปลี่ยนได้ ไม่ได้ทิ้งนะครับหรือบางทีถ้าแบบมันห่วยเนี่ยผมมีแบตเตอรี่ 18650 แบบดีๆที่ใช้กับไฟฉายใช้กับหลายๆอันอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านผมเนี่ยมันก็จะกลายเป็นตอบโจทย์ทันทีเพราะว่าปัตตาเลี่ยนพวกนี้เนี่ยความแรงของตัวแบตเตอรี่เป็นสิ่งสำคัญทำให้มันตัดได้ ซึ่งผมฟังรอบของตัวเครื่องฟังนะ เฮ้ยแรงอยู่ แรงกว่าตัวก่อนที่ผมเคยรีวิวไปเพราะฉะนั้นมันเป็น USB ที่แบบก็แกะออกมาไม่ได้ด้วยนะความแรงมันก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อมาถูกบางทีแบตเตอรี่มันห่วยเนี่ย มันเปลี่ยนไม่ได้ และจริงๆต้นทุนแบตเตอรี่นี่แหละตัวดีเลยมันทำให้สินค้าราคามันแพงขึ้นซึ่งไอ้ตัวเนี้ย ราคาแบตเตอรี่มันจะถูกแค่ไหนผมไม่แคร์ผมต้องการมันใช้ได้ผมเอาแบตเตอรี่ดีๆใส่มันก็ใช้งานได้ดีเหมือนกัน นั่นก็เลยเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยโคตรเจ๋ง190 บาท เผื่อใครจะใช้นะครับสำหรับหมาแมวก็โอเคหรือใครจะแบบ <laughs> บ้าพลังตัดผมตัวเองผมว่าก็โอเคแล้วแต่อยาก skinhead อะไรเงี้ย ก็ได้นะไม่ได้ผิดอะไรประหยัดตังค์นะในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ ก็ฝากไว้แล้วกันครับถ้าเพื่อนๆสนใจอะไรเดี๋ยวดูที่คำบรรยายด้านล่างผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ว่าผมไปซื้อมาจากที่ไหนนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณที่ตามชม EasyEasy6395 ไปแล้วครับสวัสดีครับ